สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 นะคะ ป้าโสภานางโสภากาญจนะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลงพื้นที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสำรวจสถานที่สำหรับจัดงานมหกรรมว่าวสุราษฎร์ธานีประจำปีพุทธศักราช 2569 ที่ใกล้จะถึงนี้ และบริเวณข้างวัดพระธาตุไชยา ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับในการจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแห่งอาณาจักรศรีวิชัยและร่วมพูดคุยกับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น เกี่ยวข้องเพื่อร่วมวางแผนการดำเนินการในการจัดงานดังกล่าว ให้มีรูปแบบอย่างเหมาะสมและสถานการณ์ตรงตามวัตถุประสงค์การจัดงาน เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจพอเพียงของท้องถิ่นนะคะ จัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ป้าโสภานะคะ นายกคนแรกของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ป้าโสภากาญจนะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี เวลาที่เหลืออยู่เพื่อชาวสุราษฎร์เชื่อมั่นป้าโสต้องป้าโสภากาญจนะนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้ทางเพจสกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิว ทาง YouTube บกพรชัยสั่งดวงยางชาแนลดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน